สวัสดีครับ FC บ่าวตึ๋งปทุมราช มื้อนี้มีควายโคมหนึ่งครับ มานำเสนอครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวครับ อายุจักปีแล้วครับนี่ครับ จักปีก็
2 ปี
2 ปี 2 ปีนิดๆนี่แหละครับเพิ่งผสมไปมื้อนี้ครับ ผสมเบิ่มพันล้านครับ สูงประมาณ130บวกครับ วัดเมื่อกี้นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ เชื่องๆครับ เบิ่มพันล้าน เบิ่มพันล้านครับ แข้งขาดีครับ หน้าเขาสวยงาม หนังหนาหนาเลี้ยงครับ ควายตัวนี้ครับ อนาคตไกลครับ แม่สาวครับ เพิ่งผสมไปครับมื้อนี้ครับ เป็นลูกผสมเทียมมาได้เนาะตัวนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นลูกพ่อใดแม่นบ่ งามอยู่ครับ ควายตัวนี้ครับ อนาคตไกลครับ เพิ่ง2 ปี สูง130ครับ นี่ครับ ความงามครับ อันนี้สิเป็นแม่ที่สองครับ ท้องจักเดือนครับ ประมาณ5-6 เดือนครับ รับประกันท้องครับ ควายตัวนี้ครับ สูง120บวกครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปชมใกล้ๆครับ นี่ครับ รับประกันท้องครับตัวนี้ครับ รับประกันท้องครับ สูง120บวกครับ โคมนี้เพิ่นสิเปิดไว้120,000ครับ โคมนี้ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับ จังโทรมาสอบถามเพิ่นนะครับ เด้อ แม่นี่ผสมโตมาครับ สูง120บวกครับ เชื่องๆครับ 120,000ครับ 120,000คู่นี้ครับ ต่อรองได้ครับ คุณครับ นาเลี้ยงครับ ควายคู่นี้ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังดอกครับ ควายอยู่บ้านนาถาวร อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ คุณครับ เบิ่งท่ายืน งามครับ สง่าครับ ควายตัวนี้ครับ เขาก็งามครับ หนาโหนก โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าจังหน่อยนี่ งามเลยครับนี่ครับ ยังแต่เข้าครับ บ่ทันเปลี่ยน <laughs> ผ่านการตรวจท้องครับ ว่ารับประกันท้องครับ ควายตัวนี้ครับ ให้เสียวเดี๋ยวตรวจท้องให้ทีหลังครับ แต่ว่ารับประกันท้องครับ ควายตัวนี้ครับ ผสมโตมาครับ 120,000ครับ เปิดไว้ครับ จึงโทรมาสอบถามกับเจ้าของควายโดยตรงเลยนะครับ เด้อ เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปครับ เบอร์โทรครับ ตอนนี้บ่าวตึงเป็นผู้ถ่ายทำครับ ฝากติดตามช่องบ่าวตึงนำแน่เด้อครับ เด้อ อัปเดตความเคลื่อนไหวทุกมื้อครับ ราคาควายราคางัวครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ตัวนี้งามครับ เป็นลูกผสมเทียมมาครับ เพิ่งผสมเบิ่มพันล้านครับ ผมผสมให้เมื่อกี้นี่ครับ ครับเชื่องๆครับควายคู่นี้ครับ 120,000ครับ 120,000นาเลี้ยงครับง้อคู่นี้ควายคู่นี้ครับ <laughs> ควายครับควาย ซื้อไปว่าผิดหวังหรอกครับเชื่องๆครับ บ้านนาถาวรอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวผมสิทิมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับเด้อโทรมาสอบถามเพิ่นเอาเองครับ เปิดไป120,000ครับรับประกันทองครับควายตัวนี้ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอฝากช่องบ่าวตึ๋งไว้นำเนนะครับเด้อ ฝากกดติดตามให้ผมนำเนครับ บ่าวตึ๋งปทุมราช ตอนนี้ยังมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ35-36คนนะครับ สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ติดตามคลิปต่อไปครับ งามอยู่ครับควายโคมนี่ครับนาซื้อครับ แม่ท้องอีกครับ ตัวนี้ครับ พูนนะครับ งามครับงามครับ นาเลี้ยงครับควายโคมนี่ครับ สวัสดีครับ